เอาละเกิด เอานะนักเรียนวันนี้เราจะมาทำการแคมปิ้งกันแล้วทำไมเอ้ยทำไมผมโผล่อะ ใส่ที่เรียกผมไม่เห็นโผล่เลยหรือมันโผล่อยู่แล้ววะมานักเรียนวันนี้คุณครูจะพาไป
ไม่รู้
คฤหาสน์สุดหรูหรา ที่ไม่มีอะไร อย่างแน่นอน
วันนี้เราจะไปค้างคืนที่คฤหาสน์กันใช่ไหมครับคุณครู
ใช่นะครับนักเรียนวันนี้เราจะไปค้างคืนที่คฤหาสน์
ว้าว
ผมคือแมงคามผจญภัย ดูยังไงก็ไม่ใช่มะพร้าว
แล้วทำไมต้องแมงคาม
ดูยังไงมันก็แมงคาม
เออ <laughs> แมงคาม
เฮ้ยไม่มีใครหาพี่เจอเราบอกเลย
อยาก
เนียนกริป
อืม
อืมแบบ อื
อืม
ม
อืม
มันแปลว่าอะไรวะ
อืม
<laughs> มันคืออะไรวะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเบิ้ลรถใส่พี่โอ้โห
อืม อืม
เฮ้ยก็เบิ้ลรถเกิน
อืม
มึงเป็นแล้ว
อืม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 
เอารถสตาร์ทไม่ติดไม่ได้ใช้ไดเกียวแน่เลยเนี่ยช่าง อ้าว
เอาเฮ้ยว้าวได้ไงอ่ะ
เอ้า เออเมื่อกี้มันกำลังโหลด
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเครื่องฟิต
ตูม ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
เฮ้ยอัลโลน
ต้องใช้นอมันในเกียน
Alone ที่แม่อยู่ใน map Alone
อารมณ์ที่อยู่ในอารมณ์อีกที
อโลนคนนี้ชื่อว่าอันวันชื่อแบบชื่อว่าอโลนอโลนคนนี้ชื่อว่าอันวัน
บอกเลยว่า bandage กับ flashlight นี่ไม่ต้องซื้อสักอย่างเลยเกมแจกหนักมาก
ซื้อสุ่มอย่างเดียวก็พอ
เฮ้ยฉันต้องรับโทรศัพท์
เกม
ไปรับโทรศัพท์
รับไปทำไมอ่ะ
เกมแจก
ไม่รู้แต่ตอนนี้ฟาร์มยับ
กัน ไฟแฮมเมอร์
นี่ไฟฉายพร้อมเลือดพร้อมเราทำได้ ฮัลโหลครับ
Hello, kid. You might not know me, but my name is Bill, and I'm the watchman of this mansion.
ทำไมมันเหมือนออกแบบมาเพื่อโทรศัพท์
Listen to me carefully, kid.
เลยวะ กราฟิก
You'll have to turn on the generator soon.
แมวไป ดูนี่สิ
That's in the basement.
เฮ้ย
Stay quiet, Stacy.
ใครมันร้องอะไรวะ
แมวหันหลังมา
The mansion will be losing its power. You do not want to be in the dark, all alone.
ปะ I need find the basement
จริงที่ไอ้นี่แหละ
ฉันต้องการที่จะไปห้องใต้ดินน่ะ อู้เงิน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 
ผมไม่มีของ
เฮ้ยเงินกับช็อกโกแลตเฮ้ยพี่เก็บช็อกโกแลตได้ 2 อัน
ทำแสกหน้า
Let's go let's go let's go
เซฟ เซฟ
เมื่อถ่านไฟฉายตะกบ
พี่เซฟ พี่เซฟมาตรงนี้แล้วไปทางนู้นสิ
มีอะไร
เดินไปเลยสิ
เฮ้ย โอ้ฉันโดนแมวกัด
เลือดพี่เซฟลดเลย
ไฟสายผมไฟสายผม
เอามันเลือดลดด้วยเหรอวะเนี่ย
อู้
ไฟสายอ้ายขยะ
เย้ยโอ้นี่ไง The Hammer อ้าวหยิบ hammer ปุ๊บไฟดับปั๊บเลย
ว้ายตะลือ
มันจะเท่าไหร่กันเชียว
ตาลือพี่เซฟ ตาลือ
ใครตกบ้านเดี๋ยว
ตาลือตกบ้าน
ส่องไฟส่องไฟให้คนมีค้อนให้คนมีค้อนส่องไฟ
มา ส่องไฟหน่อยครับส่องไฟหน่อยครับ โอ้โหข้างล่างนี่โคตรจะเสร็จสุดสว่าง นั่นไงเครื่องปั่นไฟ
ไม่สว่างเลย
เราไปปั่นไฟกันก่อน แบบแรก
มาผมรู้ผมรู้
ไอ้ที่ปั่น
ไหน
มันจะมีอนุสาวรีย์เพนกวินอยู่
อนุสาวรีย์เพนกวิน
ไปไม่รอเลย
อนุสาวรีย์เพนกวิน
Wait me.
น่าจะไม่ใช่ทางนี้แฮะ
ทำไมทางนี้ไปไหนเอ่ย
ทางล่างไปรุ่น เครื่องปั่นไฟอยู่นี่
เฮ้ยนี่ทำอะไรวะเนี่ย
This is เมนเผาศพ
ไหนเอ่ยนี่เหรอ
ต้อง
โอ้ชิตถ่านจะหมด
คือทำไมถ่านมันหมดไวยังวะ
ไม่ใช่กลางไง
นั่นดิพี่ ต้องขึ้นไปข้างบนแล้วไปเอา ถ่าน
เดี๋ยวก่อนทางนี้ไง KFC นำมาละ
มาแล้วจ้ะ
โอ้ยชิต สะดุ้ง
โอ้ my god เอ้ยนี่ไงแท่นบูชา กับอนุสาวรีย์เพนกวิน
ถังน้ำมันมันจะตั้งอยู่แถวๆนี้แหละ
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรโอ้โอ้โอ้
ลั่นลั่น
ไอได้
เรียบร้อยมีคนตายนี่
อะ เฮ้ย อารมณ์โดนอารมณ์แตก
อโลนโดนอโลนเหี้ย
อารมณ์โดนอารมณ์กัด
Why no one tell me?
เฮ้ย มันอยู่ฝั่งนู้นวันนั้นเราต้องมาฝั่งนี้แบบแน่นอน 100% เลยแล้วมืดตึ๊บเลยตอนนี้
มืดตึบเลยไม่มีไฟฉายด้วย
เดี๋ยววิ่ง ติมช็อกโกแลตสุดแซ่บก่อน
Why no one tell me?
ฝั่งนี้มันมาได้
ไม่มีใครบอกเลย
นี่ไงเจอถังน้ำมันแล้ว ใช้กี่ถังอ่ะ
ทางเดียวมั้ง
ถังเดียวเหรอ ถังเดียวชิวแล้วอย่างเงี้ย
โอเค spectate ดูก็ไม่ได้ด้วยมีเวลา ให้ตัดสินใจว่าจะเลือกชุบชีวิตหรือ จะแบบไปหน้าล็อบบี้
ในเครื่องปั่นไฟวะ
ชีวิต
โอ้มันอยู่นี่ อยู่ข้างล่างนี่
ไหน
แล้วก็ขึ้นข้างบน
ลาก่อนทุกคน ไปละไปหน้าล็อบบี้ละ
ไหนวะ เฮ้ยอันนี้โทรศัพท์
ตามมายังอีก
อ๋อ นี่ไง นี่ไงนี่ อ่ะ น้ำมันเชื้อเพลิง
เออาก่อน
ไปเลย
เติมเออกำลังเติม
ปั่น
กำลังเติมอยู่ เต็มกราฟบอกเลย
เฮีย ชาเวอร์ชันแบบ epic มาก
แน่นอน เอาว่า
เพราะว่าแต่ว่า
ไหนอะไฟ
ไฟยังไม่มาได้ไปต่อทุกคน
เอ้า แล้วไฟมาไง
นี่ไง
โอ้โห สงสัยจ่ายค่าไฟเรียบร้อย เอ้า
วนไปที่เตียง
เอา
โอ้แล้ววาร์ปเลย เอ้า เดี๋ยว
บังอีกแล้วเหรอ
สับ
แล้วทำไมพี่โดนวาร์ปมาเนี่ย
โดนว้าไปไหนพี่
พี่เอ้ย พี่โดนวาร์ปมาห้องนะเนี่ย ห้องนอนเฉยเลย
As the previous Watchman Bill went missing.
อันนั้นไปห้องนอน
Champ, could you help me out? You see,
เอางั้นก็ฟาร์มดิอย่างเงี้ย
in the observatory room.
หันไปใช้ตาโกอยู่ไหน
I'll owe you a favor if you do.
โดนวาร์ปเฉย
หากระสุน ไม่ทำเพื่อน
โดนวาร์ปเนี่ย
ไม่มี9 มมแล้วหากระสุนทำไม ใช่ไหมพี่เซฟ
เอามาไง
ใช่หรอ เนี่ยเขาบอกว่าให้กลับมา go to the bed room ใช่ปะ มา go to bed แล้ว
เขาบอกว่าให้หากระสุนไม่เห็นจะมี9 มมเลยนะ
ฉันกลับมา to the bed เรียบร้อย
แล้วเรามานอนเลย
เออ มันให้เราทำอะไรวะ พี่ก็ไม่ได้ฟังด้วย
มันบอกให้หากระสุนอะไรก็ไม่รู้อะ
ใช่เหรอ
อันนั้นก็จะฟาร์ม
เฮ้ย เอาว่ะ อย่าบอกนะเราจะมีปืนยิงผีอ่ะ ปืนยิง Alone
เรื่อง มมในตำนานมาแล้ว
เฮ้ย เราจะมีปืนยิง Alone แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วค้อนมันใช้ทีเดียวพังเลยเหรอ
ว่าเนี่ยไม่ใช่ เนี่ย
แป๊บ
เจอคนแล้ว ออกมาสดๆร้อนๆเลยด้วย
อย่าลงข้างล่างก็พอ
ข้างล่างมี Alone
เออข้างล่างมีอารุณ
ที่กำลังกัดกินเนื้อ Alone อย่างอร่อยอร่อยอยู่
มาฝั่งนี้ยังไม่รุ่น
ไหน ไปแล้วดิ
อารุณแพ้เนื้ออันวัน
ว่ายังไม่เปิดประตูตรงนี้
ใช่เหรอ ไหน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 
ลอง
เฮ้ย ลืมไปว่า stamina มันหมดแล้ว ฟาร์มเฮ้ยถ่านไฟฉายเพียบ
ฉันไม่ควรไปที่นั่นโอเค
ไม่ใช่พี่ครับ
เอาว่า เฮ้ย จะพังทุกอย่างเลยเหรอวะ
ตกใจอะไรพี่
อ๋อ มันหมายถึงห้องนี้หรือเปล่าวะ
ใช่มันหมายถึงห้องนี้นะ มันฟาร์มบ่อย
สักลิ้นซักหนึ่งอ่ะบอกเลย อุ้ยเงินเยอะ มาเพื่อไขคดีไม่ใช่มาเพื่อหาตังค์ใช่ โอเคตู้แอบไม่ได้เพราะฉะนั้นที่นี่ปลอดภัย
ปลอดภัยเกิน
ขาดเต็มเลย
มันนี่
เอาห้องนี้มีไว้ฟาร์มหรือเปล่าวะเนี่ย
ดูไปดูมามันก็เหมือนห้องดอนะ
เนี่ยมีไม่เพื่ออะไรอ่ะข้างล่าง
เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจ
ขนาดยังได้แรงบันดาลใจมาจากรูมเลย
ปิดข้างบนก่อน ปิดข้างบนก่อน
ไปมันไม่มีอะไรละ
เราก่อนหาของก่อน
ช็อกโกแลต ไม่นี่มันยาฮิว
ช็อกโกแลตกินเพื่อสุขภาพ
เออพี่ไม่ มีช็อกโกแลตแล้วอ่ะ มันบอกให้เรากลับไปที่ห้องนอนใช่ไหม
ไม่รู้
เราไปสำรวจชั้นล่างก่อนไหม
เออหรือมันได้หาของอยู่ข้างล่างวะ
ไม่รู้สิ แปลว่าว้าไปห้องนอนก็ไปห้องนอน
ฉันไม่ควรไปที่นั่น
เออแต่พี่โดน warp ไปห้องนอนเลยอ่ะ อย่านะแล้วมันติดแค่เนี้ยนะไฟอ่ะ เฮ้ยนี่ห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยห้องไม่เคยไป ห้องนี้แหละ
มันมีอยู่แล้วปะเนี่ย
รอด้วยรอด้วยรอด้วยอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างใต้ดินเอ้ยอย่าบอกนะมันพังประตูอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะไอ้เสียงกึ่งกึ่งเมื่อกี้ตอนที่เราเข้าห้องนั้นไปมันเป็นเสียงพังประตูตรงเนี้ย
รอด้วยกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เออ
เนี่ย
มาแล้ว
ไป นี่ทางใหม่ทางใหม่เลย
วิ่งเนี่ยอย่ากดวิ่งก็พอ
แต่เราห้ามวิ่งเราต้องแบบเล่นเล่นใจเย็นนะเล่นใจเย็น
เดินไปช้า ทำไมกูเดินช้าคนเดียววะเนี่ย
แม่ใหญ่ไงแม่ใหญ่อ้วน
เฮ้ย ซ้ายขวา ทางยาวแปลกๆฟาร์มดิโอ้โห
ไปซ้ายดีเพราะฉะนั้นไปขวานะจ๊ะอีอี
ไม่ใช่อะไรหรอก มันเยอะไงของฟาร์มอ่ะนี่อะไรเนี่ย โอ้ไข่
ในนี้ต้องมีช็อกโกแลตแน่นอน
อ่ะไปไป
ไข่แบบเบลเลอร์อ่ะ
พอจะมีกระทะไหม
เบอร์เลอร์ นี่ไงยาฮิวไม่เอากันโอ้โห
มันเก็บได้กี่อันวะเก็บเออมันเก็บได้แล้วอันเดียวแล้วก็เปิดไว้แล้วกัน
มีแล้วอ่ะ
ไอ้กูซ่อนนะบาย
อ้า วรู้เรื่อง รู้เรื่องแต่ทางมันยาวไงเราเล่นง่ายอยู่แอบต่อหน้ามันจะงงไหม เราอยู่กับอารมณ์ข้างล่าง
ไม่รู้อะเอาละ
ทำไมต้อง alone ด้วย
You have a
เออ
ชื่อแบบมันชื่อว่าอาโลน่ะ
one ไม่ I have a two แล้วช็อกโกแลตอะบอกเลย เอ้า โอ้นึกว่าตันปะโถ ดูแลวทางยาวจัด ต้องวิ่งไกลขนาดไหน
โอ้โหเจอแต่
อุ้ยบอกเลยเล่นแมปหนึ่งนี่โคตรรวยอะ
ไม่รู้
ถ้ามันถอนตังค์จากแบบใช่มันถอนตังค์จากเกมได้เพราะเราคงรวยไปนานแล้วอะ
เสียงอะไรหัวเราะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงพี่จะขยันฟาร์มเช้าเย็นเลยนะ
ไม่ต้องเป็นยูทูบเบอร์หรอก
หลังเข้าปะวะ เริ่มระแวง
เริ่มระแวง
ไม่มีไม่มี
พี่เชื่อมั่นในช็อกโกแลตของพี่วะ
ขอให้ผีอ่าน
อยากรู้ว่าพี่เซฟได้แรงบันดาลใจมาจากใครถึงมาทำ
ขอให้ผีอ่านสุด
YouTube
ไม่รู้อะ
ผีเซสหยอพี่เซฟ
เฮ้ย อะไรวะ เริ่มมีทางแยกแล้ว เริ่มเขาวงกตเล็กน้อย พี่ว่าทางนี้ใช่ทางนี้ชัวร์
ปานกลาง พี่เซฟใช้ป๊อกโกแลตนำทาง
ใช่แล้ว พี่ใช้ช็อกโกแลต อ้าว
ชัวร์ชัวร์
แตกบอกเลยทางเนี้ย
ตันให้น้อย
ทางเนี้ยแตก ฟาร์มยับ ฟาร์ม
ขออยู่ข้างนอกนะให้สนุกนะพี่เซฟ
ได้เลย พี่ก็จะไปก่อนออกก่อนสบายก่อน
แมวกับ มีทิ้งไม่เซฟไม่ได้
นี่ไงห้องแยก
มันเริ่มกดดันถ้าพี่มีโปรมองทะลุนี่บอกอยู่ว่าพี่จะโคตรชิล แบบถ้า
ไม่แต่กูชิว
พี่เซฟนั้นไม่ใช่ฮาคิสังเกตเหรอ
มันไม่มีกำแพง พี่จะโคตรชิลเลยจริงๆว่ะ
ตาพี่เซฟนั้นไม่ใช่ฮาคิสังเกตเหรอ
ไม่เลย
ไม่เลยตาปลอมแต่เสียงเฮียอะไรมันมาแล้ว
เฮ้ย ไหน
มันเริ่มมาแล้วนี่
ไหน อะไร
กลับไป
อะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย
สองหาง มันเดินไปทางนั้นน่ะ
ใช่เหรอ
เนี่ยมันเดินมาทางเนี้ยพี่เซฟเดินต่อเดินไปแล้ว
โอ้ชิตชิตชิต
ตาย
ไม่ตายน้อง
เอ้า
เพราะว่ามัน
มันทำอะไรอะ
มันคืออาโลน
อ๋อหลุด เฮียอารอน
อาโลนมาอาโลนมา อาโลนมา
ไม่ต้องหลบหรอกพี่ไปไหนพี่
อ้าว
อ๋อมันตา
มันได้ถึงตรงนี้
บอด
มันถึงอยู่ตรงนี้
เอาเหรอ
เออ
มันโ
อะดูว่าอารอนมานะ
เชื่อผมดีมันตาบอด
ดนล็อกเหรอ อุ้ยนี่มันอโลนสาบ
ไปลีนำไปเลย
อโลนสาบใช่ไหมอโลนสาบมันมาแล้ว
เดินตรงมุมหนีพี่เซฟง่ายๆ
เอาใช่หรอ
เออ
เออเดินแบบชิดกำแพงอ่ะ
ทำไมอารมณ์สาบมันโง่จัง
ไม่รู้
ตาบอดไง
แต่มันมีตานะ
เอ้ยมันมีเออมันไม่มีตามันไม่มันหลับตาอยู่เห็นไหม
เฮ้ยชิงกำแพงรอดจริงเหรอวะเดี๋ยวขออัดมุมก่อน เฮ้ยอัดมุม
หางทิ่มหน้า
แล้วไปดิครับรออะไรอะไปดิ ไปดิครับโลนมีตัวเดียวไม่ใช่หรอ สับยับบอกเลย นี่รอด
ระวังนะไอ KFC
อารอนมา
<laughs> อารมณ์
อารนสาบอารนสาบ
อารมณ์สาบ มาเร็ว
ไม่มาเดินมาแล้ว
มาเร็ว ทางนี้มันไปไหนอะ เอ้ามันก็กลับมาทางเดิมนี่ เอ๊ะ
อ๋อไปอีกทางหนึ่ง
มันเข้าทางนี้
แสดงว่าเราต้องมาทางนี้เหรอเฮ้ยทางนี้เรามาแล้ว เอาอะไรวะ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าขวาร้ายซ้ายดีเอ้ยขวาร้ายซ้ายดีให้ไปขวาผมบอกแล้วไม่เชื่อ
โอ้ทางซ้ายมัน มั่ว แล้วอารมณ์สาบมันเดินถึงไหนเนี่ย
เหมือนมู เดินไปไหนเลยไม่รู้หายเลย
โอ้โหโคตรมหาถ่านไฟฉายเก็บไว้ก่อน
โว้ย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 
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
อะไร
ยุ้ย
หมุนหมุนหมุน
ไม่ดักแม่ตายหมดแก๊ง
<laughs> พี่เซฟได้เห็นมันเดินมาตุยหลังพวกเราอ่ะ
มันก็ตุ๋ยได้อะ มันมีสองหาง
มันมีสามต่างหาก
เอ้านี่ไงเราวิ่งกลับมาทางเดิมนี่อารมณ์สาบจะวิ่งผ่านทางนี้ใช่ไหม เราดูอารมณ์สาบก่อน
Yes
เฮียแม่ใหญ่กูดีเดียวเฮ้ย
ไปไหนแล้ววะ อารมณ์สาบ
แม่ใหญ่จริง
เอ้าอารมณ์สาบไปไหนอะ
มันหายไปเลย
อ๋อมันใช่ทางนี้ปะเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่ว่ะ
ไม่ตอนนี้ผมอยู่คนเดียว อืม
เอ้า ตามแป๊บ
ปั๊มช็อกโกแลต
จ
โคตรรวยอ่ะจริงๆว่ะ
ผมขาดช็อกโกแลตดำอ่ะที่ก็ครบคอลเลคชันช็อกโกแลตแล้ว
เฮ้ยทางนี้เราเคยมาไหมเนี่ย
ไม่ มั้ง
อะไรอะ
อรุณสาบอะไร
อู้แล้วพี่มาไหนไม่รู้มาเร็วเต็งหนึ่ง
แป๊บนึงผมโอ้ช็อกโกแลต
ถึงหนึ่งไปกันสองคนเลย
ขาว
เหี้ยแล้วกูอยู่คนเดียวนั่นไง
อยู่กับอารอนสาบใช่ปะ
โอ้ผมเห็นเศษอะไรก็ไม่รู้ตามพื้นอ่ะ
มันคือถ่านไฟฉาย
ใช่เหรอ
ใช่
รอก่อนสิ
ไปทางไหนดีตรงไปก่อน
ขวาร้ายซ้ายดีอ่ะ
พี่ไปตรง
ไปตรงเท่ากับร้าย
ชื่อทางยาวอ่ะ เหมือนจะไม่ใช่ทางดีเท่าไหร่ ย้อนกลับดีกว่า
ผมแบบผมเจอสองหามผมวิ่งกลับไปแต่สุดท้ายคนพบว่ามันตาบอดไม่งั้นพี่เซฟคงตายไปแล้ว
ค้นพบว่ามันตาบอด หน้านี้
ตาบอดนี่นะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ตันปะเนี่ย ไม่ตันไม่ตัน
ไม่ตัน ต้นตระกูลผมแหน่บากวันและยันฟ้ายันมาตะวันหลีกหลบ
แต่ว่าไปถึงไหนกันแล้วไปถึงไหนแล้ว
ไม่รู้อะหาทางมา
พี่เซฟมีตู้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ตู้อย่างเยอะอะบอกเลยถ่านไฟฉายก็เยอะด้วย เฮ้ยหรือไออารอนสาบนี่มันกินถ่านไฟฉายวะ อะไรบนโต๊ะอะ
กินหาไม่ใช่
เฮ้ย พี่ได้ นี่หรอ เฮ้ยโทรศัพท์
ตอนขี้หมาทองคำ
โทรศัพท์กลับที่เดิม
ได้สร้อยอะ
ฮ่าวมีเสียงฮ่าว เรียบร้อย พี่เซฟขอดูหน่อยว่ามันคืออะไรอะขี้หมาทองคำเหรอ
มันคือสร้อย มันคือสร้อยคอ ของด็อกเตอร์สตีน
ใส่เลยใส่
อ๋อ
อุ้ย
เลย เฮ้ยอะไรอ่ะ
แล้ว อันนี้ทางออกเหรอ ไม่ใช่อ่ะที่ไหนวะ
อลูน
อาโรนี่
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่อะไร
ที่ไหนนี่ โผล่ไหนนี่ อุ้ย
มันห้องฟิกเกอร์เลย
นี่น่าจะเป็น ญาติห่างๆ
It's me, Stacy. Can you
เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้อ้า
เสียงเหี้ยอะไร
อุ้ย
อุ้ย ชิบหายแล้ว
เอาไฟดับหมดเลย
อันนี้ห้องเราใช่ปะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อารูน
จบแล้ว
<laughs> จบแล้ว
มันก็จบไวแท้
To be continue โตโอ้โห คือง่ายๆคือเราไม่เห็นแค่อารอนสาบ
แค่นั้น ฮัลโหลสาบกับ
อารอนกล้าม
ไททันตัวหนึ่ง มันก็เลยวิ่งมาแล้วก็ต่อยหน้า
คือเรามา หาอารอนสาบแล้วก็มาเจออารอนกล้าม
อโรดกาม
ถ้า10,000ไลค์คน ภาคสองจะมา
ว้าว โคตรแจ่มจะแดมแจ่มว้าว
ว้าว
ตอนนี้30,000ไลค์แล้ว
ก็ยังไม่มี part 2ออกมาสักที
เขากำลังทำไง
แสดงว่าบิด
เพราะว่าบี
โดนบิดโดนบิดโอ้ผู้พัฒนาบิด
โอ้
part 2
<laughs>
no